Techtoro Podcast The Knowledge Playground มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยี blockchain และคริปโตไปด้วยกัน เพราะมากกว่าสินทรัพย์คือความรู้ Knowledge is more than an asset สวัสดีค่ะ ดิฉันลูกแพร และคุณกำลังฟัง Techtoro Highlight Podcast สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ กลับมาพบกับ Techtoro Highlight Podcast ทุกสัปดาห์เช่นเคย เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวที่น่าสนใจในวงการการเงินการลงทุน คริปโต แล้วก็เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันค่ะ ซึ่งใน อี พี นี้แพรจะขอมาพูดถึงเรื่องของการปรับตัวค่ะ ว่าควรทำยังไงเมื่อเราต้องเผชิญภาวะเศรษฐกิจถดถอย แล้วแถมตอนนี้สถิติการเงินของคนไทยก็เป็นหนี้ครัวเรือนกันสูงมาก แต่ว่าเงินออมกลับน้อยลง ดังนั้นเรื่องของการเงินไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปค่ะ ซึ่งในช่วงระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมานี้ เศรษฐกิจโลกรวมถึงไทยเองยังไม่ทันที่จะฟื้นตัวจากวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า เลยค่ะ ก็เกิดปัญหาใหญ่ขึ้นมากมายตามมา เหมือนกำลังจะลุกขึ้นยืนได้ แต่ก็ดันมีก้อนหินร่วงลงมาทับอีกครั้ง มีการคาดการณ์ว่าเรากำลังมุ่งหน้าไปสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอย หรือ recession คำถามคือถ้าเกิดขึ้นจริง คนธรรมดาอย่างเราจะรับมือกับมันยังไง แพรขอเท้าความก่อนนะคะ ว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยมันก็คือภาวะที่เมื่อ จี ดี พี หรือ Gross Domestic Product ที่แปลเป็นภาษาไทยว่าผลิตภัณฑ์รวมในประเทศ ซึ่งก็คือการนับรายได้ที่เกิดขึ้นจากในประเทศเท่านั้น ถ้าค่า จี ดี พี เป็นบวกก็จะแสดงถึงภาพรวมเศรษฐกิจที่มีการเติบโตขึ้น มีเม็ดเงินหมุนเวียนในประเทศมากขึ้น แต่สิ่งที่อาจจะตามมาได้ก็คืออัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นได้เช่นกันค่ะ เพราะเมื่อคนมีความต้องการซื้อกันมากขึ้น ก็สามารถดันให้ราคาสินค้าเพิ่มสูงขึ้นได้ด้วยเช่นกัน และถ้าค่า จี ดี พี เป็นลบ ก็จะแสดงถึงภาพรวมเศรษฐกิจที่มีการชะลอตัวลง มีเม็ดเงินหมุนเวียนในประเทศลดลงค่ะ ซึ่งถ้า จี ดี พี ของประเทศติดลบติดต่อกัน สอง ไตรมาสขึ้นไป ก็แปลว่าอาจจะชี้ให้เห็นถึงสัญญาณบางอย่างที่บ่งบอกแนวโน้มในการเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยได้ค่ะแต่ว่ามันก็ยากที่จะรู้ได้แน่ชัดว่ามันคือภาวะเศรษฐกิจถดถอยจริงๆหรือไม่ เพราะว่าต้องใช้ระยะเวลาในการบอกค่ะ แล้วถึงแม้ว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยจะกินเวลาสั้นๆ แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นจะอยู่ไปอีกนานเลยล่ะค่ะ ซึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าหากประเทศเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย นั่นก็คือค่า จี ดี พี หรือรายได้รวมภายในประเทศจะต่ำลง ส่งผลให้เกิดอัตราการว่างงานมากขึ้น คนตกงานรวมถึงภาคการผลิตและการค้าขายก็จะยิ่งซบเซา เพราะคนไม่มีเงินนำมาจับจ่ายใช้สอยนั่นเองค่ะ ตัวอย่างสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยก็แพรยกมาให้ดู สาม ตัวอย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือเศรษฐกิจเติบโตร้อนแรงเกินไปค่ะ หรือ overheat economy อย่างที่สองคือเกิดฟองสบู่ในตลาดสินทรัพย์ หรือ Asset Bubble เป็นปรากฏการณ์ที่ข้อมูลการปรับตัวสูงขึ้นของสินทรัพย์ ทำให้นักลงทุนรู้สึกมั่นใจและคิดว่าราคาของสินทรัพย์จะปรับตัวสูงขึ้นในอนาคต ทำให้ราคาของสินทรัพย์นั้นๆ สูงกว่ามูลค่าที่แท้จริงของมัน จนเกิดเป็นฟองสบู่แตกนั่นเองค่ะ และอย่างสุดท้ายเลยก็คือเกิดการช็อกในตลาดหรือ Market Shock อาการช็อกนี้อาจจะเกิดจากข่าวร้าย ข่าวปลอม หรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันบางอย่างค่ะ และผลกระทบที่จะเกิดขึ้นตามมาแน่นอนเลยค่ะ ก็คือคนจะเกิดความเครียด ความวิตกกังวลจากปัญหาทางด้านการเงินและการงาน จนนำไปสู่ปัญหาอื่นๆได้ เช่นความสัมพันธ์ภายในครอบครัว ปัญหาสุขภาพทางจิต ซึ่งประชากรไม่ใช่แค่ในไทยนะคะ แต่ว่าทั้งโลกก็เริ่มเผชิญปัญหานี้อย่างหนัก ตั้งแต่ที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตมากขึ้น ไหนจะภาวะเศรษฐกิจอีก ใครที่ได้ฟังอยู่ก็หมั่นตรวจสอบภาวะสุขภาพจิตใจทั้งของตัวเองและก็คนรอบข้างด้วยนะคะ เพราะว่าโรคทางจิตไม่ว่าจะเป็นอาการซึมเศร้าหรือโรคเครียด ล้วนแล้วแต่เป็นภัยเงียบที่ส่งผลต่อสุขภาพกายด้วยค่ะและผลกระทบถัดมาก็จะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ที่เราอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกำลังทรัพย์ที่มีค่ะ ไม่ได้พูดถึงในแง่ของการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ แต่ความหมายคือเราอาจจะหาความสุขกันได้ยากขึ้น เพราะต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตจากปกติไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ชอบไปดูหนัง ไปทานอาหารดีๆ หรือเดินทางไปท่องเที่ยว ที่เป็นการหาความสุขพื้นฐานง่ายๆในชีวิต ก็อาจจะต้องงดไป เพราะเรื่องเหล่านี้อาจจะกลายเป็นภาระค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ที่เราไม่มีกำลังจ่ายอีกต่อไปค่ะ ฟังแล้วก็น่าเศร้าใช่ไหมคะ ผลกระทบถัดมาค่ะ ก็คือโอกาสทางธุรกิจที่น้อยลง เพราะเราอาจจะไม่มีเงินทุน ก็อาจจะทำให้พลาดโอกาสดีๆที่จะลงทุนสร้างกำไรไปได้ค่ะ สุดท้ายแล้วก็จะเป็นเรื่องของปัญหาหนี้สินครัวเรือน จากการขาดสภาพคล่องทางการเงินและการขาดรายได้ ก็จะตามมาในที่สุดค่ะ แล้วทีนี้เราจะรับมือยังไงดีล่ะกับภาวะเศรษฐกิจถดถอย สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการเตรียมตัวเองให้พร้อมก่อนที่มันจะเกิดขึ้นค่ะ และหนึ่งในสิ่งที่สำคัญมากที่สุดอันดับแรกเลยก็คือการมีเงินสำรองฉุกเฉินค่ะ อย่างน้อยเนี่ยเราจะต้องมีเงินสดสำรองเอาไว้เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายสำหรับ หก เดือนขึ้นไปค่ะ และถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการทำงบการเงินรายรับรายจ่าย ซึ่งการทำงบการเงินเป็นประโยชน์ต่อการวางแผนการเงินเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังช่วยให้เรารู้ถึงความเสี่ยงที่เราสามารถรับได้ และช่วยให้เรารู้สถานะทางการเงินของเราอีกด้วยค่ะ ถัดมาค่ะ ก็คือการรีบเคลียร์หนี้สิน เรียกได้ว่าเป็นปัญหาค้ำคอของใครหลายๆคนในตอนนี้เลย ที่จะต้องทำการผ่อนชำระหนี้และก็ดอกเบี้ย ไม่ว่าจะเป็นในระบบหรือนอกระบบ เราก็ต้องรีบจัดการหนี้เสียที่มีอยู่ เพราะว่าในยามวิกฤต เช่น ถ้าเกิดตกงานกระทันหัน เราก็จะได้ไม่มีภาระผูกพันที่มากจนเกินไปค่ะ และอย่างสุดท้ายเลยก็คือมีรายได้หลายทางค่ะ เป็นวิธีช่วยกระจายความเสี่ยงถ้าหากเราเกิดตกงานขึ้นมา เราก็ยังคงมีแหล่งรายได้ ซึ่งเปรียบเสมือนสายน้ำอื่นๆ ที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิตเราให้พออยู่ต่อไปได้ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Techtoro Highlight Podcast ประจำสัปดาห์นี้ แล้วพบกันทุกวันพฤหัส เจ็ดโมงเช้า ฝากติดตาม Techtoro Podcast ได้ที่ Spotify และ Youtube Techtoro เพื่ออัปเดตข่าวสารสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยี blockchain และคริปโตค่ะ